ชาวเน็ตตาดีเห็นเงาผู้ชายในคลิปใบเฟิร์นแห่ถามใหญ่มูฟออนเหรอ หลังยุติสถานะแฟนและกลับมาใช้สถานะเพื่อนกันอีกครั้งคู่ของใบเฟิร์นพิมชนกและนายณภัทรก็จะได้เห็นฝ่ายหญิงลงรูปอยู่กับเพื่อนๆและผู้จัดการส่วนตัวอยู่บ่อยครั้ง และทริปล่าสุดที่ใบเฟิร์นโพสต์รูปลงในอินสตาแกรมซึ่งในรูปที่กำลังปาร์ตี้หมูกระทะอยู่นั้นในคลิปที่ใบเฟิร์นถ่ายน้องหมาขนฟูแสนจะน่ารักที่นั่งอยู่ในห้องที่มีประตูกระจกปิดเอาไว้อยู่ซึ่งในคลิปดังกล่าวสะท้อนเงาชายหนุ่มจนทำให้ชาวเน็ตที่ช่างสังเกตเห็นและสงสัยว่าชายหนุ่มคนนั้นเป็นใครกัน หลังจากที่คอมเมนต์ถามไปว่าแอบเห็นเงาด้านซ้ายยอยใครอะก็จุดประเด็นถกเถียงเรื่องการมูฟออนของสาวใบเฟิร์นขึ้นมา จนมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ตอบให้หายสงสัยในเรื่องนี้ว่า เพื่อนใบเฟิร์นค่ะคนที่ไปออกกำลังกายด้วยกันค่ะ ตามใบตลอดเลิกกันไปกับเพื่อนกับผู้จัดการ ไปตีแบดกับกลุ่มเพื่อนไม่มีนาย